สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ PK Auto Aircon Cleaner นะครับผม วันนี้เราจะไม่ได้มาทำแอร์กัน วันนี้เราจะ เนื่องจาก Innova คันนี้ครับ นี่ Innova เนาะ คันเดิมที่ผมเพิ่งได้มือสองมา ไฟหน้าปัด โชว์ว่าน้ำมันหมดตลอดเวลา เติมเท่าไหร่ก็ยังขึ้นว่าน้ำมันหมด อันนี้ผมได้ทำการยกถังลงมาแล้ว ก็ไม่ยากไม่ง่ายครับ พอได้ถอดล้อถอดน็อต2ตัว แล้วก็สายข้างๆ ท่อ 3-4 ท่อ นี่เราก็จะมาดูกัน นะครับผม นี่เป็นลูกบล็อกเบอร์ 8 นะครับ ถ้าเราไม่ยกถังเราจะไม่สามารถแกะได้เลยนะครับผม ยังไงก็แกะไม่ได้ ตอนแกะปลั๊กตรงนี้ครับ แกะดีๆนะครับ เดี๋ยวมันหักแล้วจะเรื่องใหญ่ นี่มันจะเป็นสปริงดันขึ้นมา แกะปุ๊บโดดดึงขึ้นมาเลย มีโอลิง1เส้นนะครับผม ผมก็ไม่เคยถอดเหมือนกันถอดครั้งแรก จะตะกุกตะกักไปหน่อยนะครับผม นี่ ขึ้นมาแล้ว อันนี้รถวิ่ง 300,000 โลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน นี่นะครับ ถอดจากข้างใน ถังออกมา นี่ อันนี้คือตะกอนผงที่อยู่ในถังน้ำมัน ถ้าใช้ตันหนักๆ มันก็จะเกิดอาการสะดุด สตาร์ทติดยากอะไรพวกนี้เนาะ ส่วนลูกลอยครับ นี่ตัวเจ้าปัญหา ที่ทำให้ไฟมันโชว์ตลอด เติมน้ำมันแล้วมันก็ยังโชว์ โอเค นี่ครับ ตัวกรองหยาบ แกะมาแล้ว คือสภาพถัง ข้างในก็โอเคนะครับ ไม่ได้สกปรกอะไรมากโอ้โห ใสๆ